บนดอยสูงลิบตาในหมู่บ้านชาวม้งมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่ออารี เธออายุ10 ขวบใบหน้ากลมเกลี้ยงและดวงตาที่หมองคล้ำด้วยความเหนื่อยล้า ไม่ได้สวยงามเหมือนกับดอกฝิ่นที่บานสะพรั่งอยู่บนไหล่เขา เธอไม่ได้มีเวลาสนใจเรื่องความสวยงาม เพราะชีวิตของเธอคือการทำงานอารีตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเพื่อก่อไฟหุงข้าว เธอต้องแบกกระสอบข้าวที่หนักอึ้ง และเดินขึ้นลงภูเขาเพื่อปลูกผักและดูแลไร่เหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่ง ฐานะที่ยากจนทำให้เธอขาดสารอาหาร ร่างกายของอารีจึงเล็กกว่าเด็กวัยเดียวกันเสมอ ทุกเช้าเธอจะรีบทำทุกอย่างจนเสร็จก่อนจะคว้าหนังสือเก่าๆวิ่งไปโรงเรียนอย่างหอบเหนื่อย เพื่อนๆมักจะหัวเราะเมื่อเห็นเธอวิ่งกระหืดกระหอบ อารีไม่เคยได้ร่วมวงสนทนาเรื่องราววัยเด็กเหมือนคนอื่น ชีวิตของเธอมีแต่ความเงียบเหงาและหน้าที่ที่หนักอึ้ง เมื่ออารีเข้าสู่วัยสาวอายุ 16 ปี เธอยังคงตัวเล็กและผอมแห้งกว่าใครในรุ่นเดียวกัน พ่อของเธอยังคงติดฝิ่นไม่ช่วยแม่ทำมาหากินครอบครัวจึงต้องพึ่งพาแรงงานจากเธอและพี่น้อง อารีไม่ได้มีเวลาแต่งตัวสวยงามเหมือนเพื่อนๆ และความเจ็บปวดที่สุดก็คือเมื่อมีชายหนุ่มเข้ามาจีบเพื่อนๆของเธอทุกคนต่างมีคนคุยมีคนชอบเหลือเพียงอารีที่ไม่มีใครชายตามอง เธอเคยแอบฟังบทสนทนาของกลุ่มเพื่อนหญิง ที่พูดคุยกันถึงเรื่องความรักอย่างสนุกสนาน อารีอยากจะเข้าร่วมวงด้วยแต่ก็ไม่กล้าพอ เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกอยู่เสมอ ทุกครั้งที่มองเห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเพื่อนๆหัวใจของอารีก็เหมือนมีก้อนหินหนักๆวางทับอยู่ เธอไม่เคยได้สัมผัสความรู้สึกของการเป็นที่รัก เลยมันเป็นบาดแผลที่ฝังลึกและสอนให้เธอเข้าใจว่า บนโลกใบนี้ความยุติธรรมไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงที่ไม่สวยและยากจนอย่างเธอ
ตามไว้เลย เพราะเรื่องสนุกๆยังมีอีกเพียบ ทุกคลิปคือกำลังใจ กดติดตามเพื่อมารับพลังบวกไปพร้อมกัน